นี่องค์เสือไทย ใจเป็นทุกข์ ไม่รู้ผิดรู้ถูกทอดทอน ฉันยืนสะทก อกสะท้อน มันบั่นทอน สิ้นท่า มีหลักฐานยืนยันหรือว่ามันเป็นเหยื่อ ยังนึกถึง ไอ้เสือ พยาง ทำไมข้า
ขอเดชะพระองค์ท่าน บัดเวลานี้ วันเวลาก็ผ่านไปแล้วตั้งหลายปีเกือบ20 ปีตำแหน่งเสือพญายังว่างอยู่ให้เกล้าหม่อมฉันเป็นแทนเถิดเพี่ค่ะ
ขุนพยัพ หน้าที่นี้สำคัญนัก ข้าต้องใช้ดุลพินิจ แล้วก็ตรึกตรองว่าใคร
อ้าว
ที่จะเหมาะสมที่สุด
เฮ้ทรงได้โปรดพระองค์ท่านณบัดนี้มีกองทัพจากเมืองของพรหมทัตติดเมืองหน้าด่านแล้วพระเจ้าค่ะ
ถ้าเช่นนั้นโอกาสมาถึงเจ้า ขุนพยัพ ศึกครั้งนี้มีชัยชนะ ข้าจะพิจารณาเป็นพิเศษไม่แน่นะยศเสือพระยาอาจจะตกเป็นของเจ้าก็ได้ไป
จริงเลยพี่ค่ะขอบพระทัยมากพี่พระองค์ท่าน จะได้ไปเสียเวลา ตัวเราจะเดินทาง ยกทัพ เพื่อจะไปต่อตี ต่อศัตรู ถ้าได้ชนะศึก สิ่งที่ข้าพยับหวังนั่นคือยศเสือพญาข้าจะได้ครอบครอง สู้ให้ตายกันไปข้าง เราไม่เก่งเพราะเราคือคนเก่ง ขอสู้ตาย
ศึกสงครามกำลังเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เจ้าพยัคฆ์อาสา เป็นแม่ทัพมาในครั้งนี้เพื่อหวังในตำแหน่งของ เสือพญา ระหว่างศึกสงครามอะไรจะเกิดขึ้น
แม่ทัพเมืองนี้กับ ข้า
เพลงดาบเราดีมีจุดเด่นเพลงดาบใครเด่นก็เด่น
บัดซบ
ฟันดำฟันโด่งฟันส่งเดชจะพาดวงท่านเด็ดจนได้
ระวังตัวด้วยนะเพคะ
บใคร ใหญ่เชิญให้ขยับเดียวจะย่อยยับอัปยศ ดู หมดเยื่อใย ไร้ประโยชน์ยังไกลหลายโยชน์ความใหญ่ ถ้าฟอม สดอยากทดสอบลองดูอีกรอบก็เสียว เดียวเลือดจะสาดขาดเสียวถ้าดาบแกเสียว เสียวใส ดวงข้าจะแดงดวงเองจะดับ ก็อยากจะทราบดวงใคร
ระวังตัวด้วยนะเพคะฟ้าหญิง
เก่งจริงก็เข้ามา
หมายจะลบแค้นให้กับผู้เป็นพ่อจะสำเร็จหรือไม่ติดตามชมการแสดงครับ
ผู้หญิงคนนี้ ดูมีเสน่ห์ทำไมมันเท่ เข้าท่า
ใครเขาก็พูด
เดี๋ยวโดนประเคนเห็นค่า จะไม่ ลีลาหลากหลาย
น่ากลัวจังเลยไหมคะ
เอาเรานี่ก็แน่ บอกแม่ก็นิ่งลองดูเรามาชิง บอกดูเรามาชิง พิชิต เดี๋ยวจะอ้อนวอนขอชีวิต โดยที่ ประวิตรบอกไว้ บอกอย่าเชื่อนแช่ บอกแม่อย่าชู ยิงหรือจะสู้ กับชาย
อย่ามาถูกอย่ามาดูถูกข้า
ลูกแม่
แม่
ไม่ต้องกลัวไว้ไม่ใช่ทาง ตายแล้วลูก
กูต้องกลัวมึง
แม่ออกฟังผิด
ถึงเราจะหยิบ
ระวังตัวให้ดีนะลูกนะ
เราก็ไม่เคยกลัวใคร
เจ้ากีฬากองทัพมาในครั้งนี้ปรารถนาสิ่งใด
ใช่
สิ่งเดียวที่ต้องการคือหวยแม่ทัพเสือพญา
ต้อง เตรียมมาสู้
<laughs> ข้านี่แหละแม่ทัพเสือพญาถ้าอยากจะได้หัว ข้าขอให้ร่างข้านั้น ถึงละทิ้งวิญญาณซะก่อนข้าถึงจะยอมหัวกับท่าน
ก็เข้ามา
ระวังตัวนะ
เอาเฮ้เอาเฮ้เอาเฮ้ ว่าการแสดงครับจากทีมงานของทองหยอดอยุธยา
ไปเลยลูก
เจ้าพยับต้านทัพไม่ได้สู้พลางหนีพลาง ย้อนมาถึงเจ้าเท่าครับ
อ้าวเฮ้
เฮ้
อ้าวเฮ้
เหรอ มึงตามกูมาเนี่ยอยากมีฝีไม้ลายมือ มึงต้องตัดฟืนให้เป็นก่อน
ฮะ ให้ตัดฟืนเนี่ยนะ
ตัดฟืน ใช่
แล้วมันจะเกี่ยวกับฝีมือยังไงอะ
มึงจำไว้นะ
ไอ้ยองมึงใช้งานกูหนักไปปะเนี่ย
ไอ้ยงเหรอไอ้ยงเหรอฮะไอ้ยงไอ้ยงเหรอ ยงเหรอ พูดอะไร
เปล่าก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อย กินแล้วต้องกลับไปกินอีกอะ
อร่อยอ่ะ
ให้น้อย แล้วคิวเยอะด้วย
ร้านอื่นละมั้ง
งานนี้นี่แน่
ตัดฟืน และถ้าเกิดกูออกมาแล้วพวกมึงยังแอบซ้อม มึงทำอะไร
จะลำ ขึ้นเตียง
แล้วถ้ากูออกมาแล้วพวกมึงยังซ้อมพี่มือเพลงดาบเพลงทวน มึงทำอะไร
ผมจะลำขึ้นเตียงผมไปดูเฉลิมชัยมาครับ นั่งแบบทองหยอดตอนมีงาน
และทองหยอดตอนไม่มีงาน และถ้าเกิดกูออกมาแล้วพวกมึงยังซ้อมให้มือเพลงดาบเพลงทวนแล้วก็ มึงเห็นดีกับกูแน่
ดุเหลือเกินแดกอาหารเม็ดมามั้ง หายหากูมากระทืบ ปอก
กระเป๊ก
ปอก
กระเป๊ก
กระปอก
กระเป๊ก
กระปอก
กระเป๊ก
เออมึงก็ปัญญาอ่อนกับกูนะ ปอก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 
เป๊ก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 
ปอกเป๊กปอกเป๊กก็จุกจุกเฮ้ย จุกจุกเฮ้ย ปอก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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รักมา5 ปีโทษคนดีขอหอมทีก็ไม่ได้ บอกกับฉันนะถึงวันนั้นจะให้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงเต้นเหมือนเฉลิมชัยเลยอ่ะ
พอแล้ว
หมายใส่เข้าไปขนนก
ผมพอจะหลุดแล้ว
หัวขนนกใหญ่เท่าหัวนมเมียกูเลย ไม่หนักกระบาลมั่งไงไม่รู้
ลุง
อะไร
อากาศดีจังเลยอ่ะ
ต้องยุ่ง
อากาศดีมากเลยวันนี้น่าซ้อมดาบเนาะ
กูคิดว่าคิดอะไรกับกูซะอีก
ก็จะ ลุง
อะไร
ซ้อมดาบกัน
กูไม่ว่างกูหายใจอยู่
วิชานินจาไงลุง ซ้อมดาบกันลุง
ไม่เอา กูไม่ได้เรียนนินจากูเรียนเฮียตะกายตึกมา
ไม่ซ้อมจริงอะ
เออ
ไม่อยากซ้อมเหรอ
ไม่ซ้อมหมดเวลาพ่อมาก็ไม่มีใครรับผิดชอบไปกู
เดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง
โห เมื่อแต่มึงเลยอีนาคยังว่าบ้ากูเลย
เดี๋ยวจะมารอบนี้เดี๋ยวผมรับผิดชอบเองเลย
ไม่เอากูน้อยใจแล้ว
ไม่ซ้อมจริงอะ
ซ้อมอ่ะ
เขาบอกว่าเสือเนี่ยย่อมมีลาย
มึงคุยกับใครอ่ะ
อยาก คุยกับคนดู มึงไม่ได้ยินสิ
กูคิดว่าคุยกับแม่ซื้อ
เขาบอกว่าเสือเนี่ยย่อมมีลายยามที่ภัยจะถึงตัวเนี่ยมันจะต้องป้องกันตัว ลุง
อะไร
ไม่ซ้อมจริงอะ
กูไม่ซ้อมมึงจะซ้อมซ้อมเหรอกูงอนแล้ว
ไม่ซ้อมจริงอะ
ไม่ซ้อม
1 2 3บล็อก
ไม่ซ้อม ไม่ต้องตี
อะไรอะไร
วางเก็บของได้เลยอีกสองฉากจะเลิกแล้ว
และอีกสองฉากเขาจะกูจะร้องอะไรอ่ะว่าต้องร้องอีกอ่ะ
ไอ้หยอดทำอะไรก็รีบไปหมดชิบหายลิเกไม่ทันเลิกเลยเอาพ่อแก่เข้ารถแล้ว
แล้วจะลาลงจะไหว้ใครอ่ะ
รีบจริงๆแล้วหยุดไปหาพ่อมึงเหรอ2 ปีอ่ะ ชิบหายกูนอนหมอนแตกไป2 ใบแล้ว
ลุงซ้อมดาบ
กูไม่ซ้อมกูงอน
ไม่ซ้อมจริงอ่ะ
ไม่เอา
1 2 3ให้รับดาบ
ไม่ต้องตีงอน ไอ้ไฟ
คร
ใช้เขาทำอะไรอ่ะ100
ับ
200ก็น่าจะมีมาให้
ลุง
อะไร
ซ้อมดาบกัน
กูไม่ซ้อมไง
แน่ใจเหรอ
เอ๊ะนี่มึงฟังคำพูดบรรหารไม่รู้เรื่องเหรอเนี่ย ไม่ซ้อม
คราวนี้ผมฟันแรงแล้วนะ
เอาดิมึงฟันมาเลย
จริงเหรอ
เอามึงจะฟันมากูจะได้ตั้งรับ มาเลย
งั้นเตรียมตัวรับดาบ1 2 3
มา ตี
มันต้องอย่างนี้สิมาดิ มาดิครับ
เจ้ามินทนไม่ไหวครับ
เฮ้ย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 
ฟันมา
เฮ้ย
ฟัน
ไป
รับ
มาดิครับ
กูฟันมากูฟันมา
มาดิครับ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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
หงไฟหง
มาแล้ว
อัคคีสาดแสง นาคาพ่นไฟ พญานาคลงฤทธิ์
โถยังห่วงทรง
นัชชาก็ยังดูดี
มึงนี่เมื่อกี้มึงทำอะไรอ่ะฮะ
ฟันฟืน
ฟันฟืนพ่อมึงเหรอฟันกันคู่อ่ะ
ฮะก็ให้แม่มึงมาฟันกับพ่อกูไง
พ่อใครวะ
อะไร
มึงทำอะไรอ่ะฮะ
อะไร
นี่กูบอกแล้วนะว่ามาให้มึงเนี่ย สอนให้มึงเพลงดาบเพลงทวน
อ้าว
กูห่วงมึงขนาดไหน กูอุตส่าห์ไปหาข้าวให้มึงกิน มึงนั่งตรงนี้ ไอ้พวกนี้ มึงรู้ไหมว่าความเป็นห่วงของกูมันมีมากขนาดไหน
งานหน้ากูไม่มาแล้ว ชิบหายเวทีเหมือนก็ไดเมนลอยเลย แต่กูนอนข้างบนเขาก็คิดว่ากูเป็นเจ้าภาพงานมั้งน่ะ
ต่อล้อต่อเถียงกับกูจังเลยนะมึงอ่ะ
กูไม่ได้เถียงกูต่างคนต่างพูด
พูดคำเถียงคำ
เรื่องกู
มึงรู้ไหม
อะไรเฮ้ยตากล้องเนี่ยเขาถ่ายเราหรือเขานั่งหลับวะเนี่ย
ถ่าย กูสาเตรียมข้าวให้มึงกิน นี่ มึงกินซะ มึงกินซะ กิน กินเลยอยู่นี่ กิน กินกินไปกินไปกินไป กินไป กินไป
ไอ้เฮียบีขี้เหนียว ชิบหาย
มากินไป
มันต้องเป็นข้าวสิ
ไม่ต้องลวกเลย โอ้โหเส้นบูดไหมเนี่ยปองฟอดเลย
กูสาวเส้นเล็กจากก๋วยเตี๋ยวไก่บะระเจ๊แดงเซ็นทรัลลาดพร้าว
มึงฟังกูนะ เส้นนั้นอ่ะมันไม่ละเอียดแล้วจะเล่นมุกแบบนี้ยังไงเอานี้กูไปละเอียดแล้ว ให้บีกินใหม่ นานๆจะมีพระเอกโง่กว่ากูสักที
กูคนเชื่อคนง่ายนะ
เอาดิเล่นกันได้กูก็เล่น แล้วแต่
มึงกล้า
เปลี่ยนก้อนสิ
มึงอย่าคุกดิเดี๋ยวมันก็ผสมไปหมด ไอ้หยอดคุกด้วย ซื่อจริงๆซื่อสัตย์จริงๆซื่อจริงๆเลย
เดี๋ยวขอโทษก่อน
กูเอาเส้นใหม่ ไม่ได้เส้นเก่า
เดี๋ยว ใครตดเนี่ย
แม่แดงผมว่าลวกเส้นหมี่มันจะเล่นง่ายกว่ามั้ง
นี่ กินเข้าไป กินเข้าไป กินเข้าไปแล้วก็ตีเข้าไป
มึงก็เคี้ยวเร็วๆสิ ที่หมายฟันปลอมจะหลุดตะมั้งน่ะ
กินน้ำเข้าไป กินน้ำเข้าไป
เดี๋ยว
กินน้ำเข้าไปกินน้ำไป มันจะไม่สาสมใจกูกินน้ำเข้าไปมากินน้ำเข้าไปกินน้ำเข้าไป
น้ำที่นี่ออโซนพ่นเป็นฟันออกมาด้วย ไอ้ยอดงานหน้ากูมาไม่ใช่ลูกคน พี่ครับเดี๋ยวก่อนนะ เส้นก๋วยเตี๋ยว เหี้ยพ่นแต่น้ำดิบี ผมหนูหิว
มึงหิวเหรอ
สัญญาก่อนนะกินแล้วต้องตบแรงๆ
แน่ใจนะ แน่ใจใช่ไหมมึงอยากกินน้ำใช่ไหม
แม่ง มันยังไม่เห็นกูเป็นพี่เลย ตบฮะ รับรางวัลไหนไหนอุ้ย
โอ้
ขอบคุณครับมีรางวัลให้กับ
แม่แดง
น้องมิ้นนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอุ้ยมาตั้งไกลให้แค่200เองเนาะ หยอกหยอกล้อเล่นนะแม่นะมาก็ดี
ขอบคุณครับขอบคุณมีรางวัลให้กับ
มาก็ดีใจนะแม่
พระเอกแล้วก็น้องมิ้นนะครับ
แม่ผิวขาวยังงาคั่วตูดยังกะละมังเลย หยอกหยอกรักจะตายขอบคุณนะแม่200ถ้ามีโอกาสผมจะตอบแทนอย่างสาสม
ใครดิ แม่กู
นี่ใคร
แม่กู
เรียกพ่อสิลูก
เฮ้ย สันดาน
ล้อเล่นนะแม่นะเห็นแม่สนุกหนูก็สบายใจ
อิ่มแล้ว
กินเข้าไป
กินแล้วยัง ต้องตบตบนะตบตบทางนู้น
แน่ใจนะ
ตบไปทางนู้น
ได้
ได้
มึงกินเลย
โอเค
มึงกิน
ไม่ต้องป้อนกูกินเอง กูลิเกมีศักดิ์ศรี
ศักดิ์ศรีมึงเยอะจริง
อย่าลืมตบนะ อย่าลืมตบด้วยนะ
มึงสกปรกมากเลยมึงเนี่ย
พอกินปุ๊บยักหน้าแล้วตบ
เดี๋ยวกูตบเลย
โอเคนะ
สกปรกอะ
ตบแรงๆที่มึงกูยังไม่รังเกียจเลย
เดี๋ยวตบให้แรงๆ
มึงจะไปลิเกแบบนี้
กูก็ไม่ได้รังเกียจ กูขยะแขยง
มันใช้คำขยะแขยง
พี่ยอด หนูมาเล่นกับหนูดิ
นี่กระดู กินเข้าไป กินเข้าไป คนจากมึงมันต้องเจอ
ขออีกเที่ยว
เดี๋ยวให้โดนจมูกเลย
เที่ยว มึงอาจจะพลาดกูจะตบช้า
แป๊บ
เข้าจมูก
อะไร แต่ที่มึงยังกูยังกินเส้นมึงได้เลย
นี่มัน กี่โมงแล้วเนี่ยรถดูดซ่วมมาเหรอ
กูหาพระเอกแล้วกูหาตลกเนี่ย
เฮ้ยกูเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยเหี้ย ลิเกเขาเล่าแล้วต้องเล่นสปิริตมึงมีหรือเปล่า
มันมีอยู่แล้วแต่มันตกกระโปรง
ความเป็นสปิริตนักแสดงมันต้องมีกิน กูตบให้ไวกว่าเดิมกูตบให้ไวกว่าเดิม
มีน้ำอีกขวดไหม
หมดแล้ว
ขออีกสักเที่ยว
มึงจะเอาสักเที่ยวเหรอ
ได้โปรดให้100
เดี๋ยวกูเอาน้ำมาให้มึงอยากได้ใช่ไหม อยากได้อยากได้เดี๋ยวกูให้อยากได้นะเดี๋ยวก่อน
สายตามึงอาฆาตกูนะ
มึงลิเกที่ไหน
รับชมบทบาทจากน้องรับชมบทบาทจากน้องมิ้นเสียงหวานนะฮะ
ชวนชมไอ้สัตว์
ว้าว
กูเพิ่งออกจากเข้ามาไม่ถูกกัน
โอ้โห
ไม่ต้องแล้วเขย่าซะกูเวียนหัวไปหมดแล้ว มา
กิน
พอแล้วมั้ง
ไอ้บี มึงต้องโดนกูซะก่อน
เนี่ยกูว่านะตบแบบช้าไม่ได้มึงต้องพอตบพวกพอจะผันมาปั๊บตบพวกงันมาปั๊บพอตบพวก
ได้
จัดไป
ใครเขาว่าอะไรมึง แค่คิดก็ขำละ น่าจะว่ากันนะ
เดี๋ยวพอเนี่ยกินได้ไหมกินได้ไหมตบพวกตบเข้ามาตบพวกตบเข้ามาตบพวก
มึงทำอะไรอ่ะ มึงตบดิชิบหายหมดจนได้
มึงออกคำไม่ได้ใช่ไหมออกคำไม่ได้เดี๋ยวกูตบพวก3 ทีมึงถอยเข้ามามึงตบพวก เดี๋ยวกูว่ากูหิวน้ำแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยพี่ติ๊กกูไปก่อนกูปวดเยี่ยว มึงตบสักทีดิพี่ติ๊ก
มา 1 2 3เฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
แล้วยังไม่เข็ด กูว่าพอเหอะ
ทำไม
กูว่าท้องกูเต็มไปด้วยน้ำละ
ไม่อยากเอาคืนเหรอ
พอแล้ว
มาเล่นยังไงวะอีฉากเนี่ยกูเล่นไม่ค่อยถูกว่ะออกมาเล่นดิ
ฮะ โอ้ฮะเต็มตัวเลยนะ
ลองเล่นมันเล่นยังไงแล้วฉากเนี่ยผมเล่นไม่ค่อยถูกพี่ลองมาเล่นนะลองดิ
ให้ใครเล่น มึงไง
เอาไปกูเป็นตัวตบ
เอาดิ ไม่ต้องนัดเอาสดๆมา
กูเป็นตัวตบบ้างไม่ได้เหรอ
ว่าเรื่องจะไม่เดินนะพวกมึงนั่งบนดีกว่า ไม่นั่งบน
พ่อ
พ่อเหรอพ่อเหรอฮะฮะพ่อเหรอฮะพ่อเหรอฮะพ่อเหรอ พ่อไหน พ่อไหนมึง
กูจะตกเวทีอยู่แล้วเนี่ยเอาให้ตาย เอาให้สาสมมึงไอ้ติ๊ก เป็นคณะมึงเนี่ยผมกูล่วงไปกี่เส้นแล้วก็ไม่รู้
ไม่ต้องล่วงมีน้อยอยู่แล้ว
อย่าให้กูเป็นหัวหน้ามึงเนี่ยจะหามึงไปฆ่า
มึงจะหากูเป็นตัวอะไร
ฮะ มึงอะไร ตอกตะปูพรม
ต่อตะปูพรมมึงดู
ต้องใช้แรงเยอะ
นี่
ทำอะไรอ่ะ มึงขีดวงกลมทำไม
วงกลมไหมมึงอยู่ในวงกลมนี้
มึงขีดวงกลมทำไม
กูว่ามึงอยู่ในวงกลมนี้
กู
นี่
ต้องอยู่ในวงกลมกูต้องอยู่ในวงกลม
แล้วมึงจำไว้ดีนะ มึงห้ามออกจากวงกลมนี้ไปเด็ดขาด ไอ้มิตร
อะไร
กูบอกให้มึงอยู่ในวงกลม
อ้าวกูไม่มีวงกลมกูเลยออกมาได้
มึงนี่มันลุกเล่นเยอะมานั่ง
เหนื่อยกับมึงแล้วเข้าเรื่องแล้วทีเหอะ ยิบหมาย
นั่ง
แล้วประสิทธิ์ไปยืนเยี่ยวกับกูพอแต่งหน้าสักพักแต่งผู้หญิงทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มันเป็นการละเล่นของเขามันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเขาเรียกว่าพลิกบทบาทบทใหม่
เหรอ มึงมันสู้กูไม่ได้ตั้งแต่ตอนเยี่ยวได้หยอด
ทำไม
หนูไปเยี่ยวข้างหลังใต้ต้นไม้แม่หนูยืนเยี่ยวอยู่นกฮูกบินมาเกาะต้นไม้เห็นอะไรของหนูไม่รู้นกฮูกร้องฮูฮูฮู สักพักหนึ่งไอ้หยอดไปเยี่ยวต่อหนูนกฮูกบินออกไปนกกระจอกบินมาเห็นอะไรขอหยอดร้องจิบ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 
เฮียมึงรู้ดีจริงๆนะ
หน้าหนาวเนี่ยของมึงเหลือเท่านี้เท่านั้นเนี่ย กูเห็นแล้วต้องหาครีมหนีบไปเยี่ยว
กูมันคนซ่อนรูป
รูปเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
ห้ามออกจากวงกลม6 โมงเมื่อไหร่ค่อยพูด หลังจากนี้เป็นต้นไปห้ามพูดกัน
เออก็ได้ กูไม่พูดก็ได้ แล้วมึงจะรู้สึก มึงจำกูไว้
ห้ามพูดให้กูได้ยิน
กูรู้ไง
แล้วมึงพูดทำไม มึงพูดทำไม
ไอ้ยอดเริ่มหนักเข้าหนักเข้าแล้วนะ เริ่มสนิทเริ่มขึ้น
เมื่อกี้กูบอกว่าไง
ห้ามพูด
มึงพูดทำไม มึงพูดทำไม ห้ามพูดให้กูได้ยินอีกค่ะ แม่มาให้รางวัล
ขอบคุณครับ กูก็คิดว่าแม่แดงจะเบิ้ล
ห้ามพูดกูได้ยิน6 โมงเมื่อไหร่ค่อยพูดกัน
เรื่อง
เวลาที่เจ้าพยับผ่านมาทางนี้ครับ เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยมาช่วยด้วย
โหราธิดาผ่านมาแล้วจะติดตามชม
เร็วลูก ตามไปเดี๋ยวนี้
ตามไปเดี๋ยวแล้วไปค่ะ
ตามมา
ฝ่ายหญิง
ฮะแม่ไม่นึกเลยว่าแม่จะยิงหมาตายไปแล้ว
ว่าตายแล้วฝ่ายหญิงยิงหมา
โอ้ยคนเหรอ ใช่มันให้อะไรอ่ะแม่ไม่เข้าใจอ่ะ
อะไรนะแม่
มันคืออะไร
คุณแม่ไม่เข้าใจหรอกคะ มันให้กล้วยแม่
ตัวอะไรเนี่ย อะไรเหรอ
มันบอกว่า ชาเย็นแม่อยากกินชาเย็น
อ๋อชาเย็นแม่ยังไม่อยากกิน มันพูดว่าอะไรอ่ะ
มันบอกว่าสวยดี
มึงพูดอะไรพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ทำผมสวยดี
มึงเพิ่งตายก่อน
เอาหญิงไหมคะ
ทำไมลูก
สมัยเรามีปืนเนี่ยเหรอ
มีสิสมัยแม่มี เข้าไปเจรจาสิ
พี่ลองเข้าไปดูสิเนี่ย
เดี๋ยวพี่ลองเข้าไปดูให้
จ้ะ
ขอโทษนะคะ
ใครก็ไม่รู้
โอ้โห นี่กูมานั่งดูเฉลิมชัยหรือเปล่าเนี่ยดูสิ ขอโทษนะคะ พี่คะ พี่คะ เอาพูดดิเฮีย พูด
เฮ้ยถ้ากูเป็นอะไรไปบัตรประชาชนกูอยู่ในรถนะ
คุณคะ คุณ เอาพูด มึงเป็นยังมึงเป็นอะไร พูดฮะ มึงเป็นอะไรทำไมไม่พูดพูดสิ พูดสิพูด
ตาย
เสร็จแม่
นี่เจอคนบ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้
ลุง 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 โอ้สักทีนึงเนี่ย สงสัยจะคุยไม่รู้เรื่อง
อุ้ย
จะพูดไหม ไม่พูดก็ไม่พูด
เสร็จแม่
ว่าไงลูก
ลูกว่าเสร็จแม่ต้องเข้าไปคุยบ้างแล้วไหมคะ
ฝ่ายหญิงเพคะ
ทำไม
ผู้ชายสองคนไม่รู้เป็นอะไรไม่พูดไม่จาสงสัยจะเป็นใบ้องค์หญิงลองไปพูดดูเผื่อเจอของแปลกจะลองพูด
ให้แม่เขาไปพูดเหรอลูกเดี๋ยวแม่เข้าไปเจรจาเอง
เพคะ แต่งตัวเป็นคีโอพัตตาเลยอ่ะ
พี่ต่อ ฉันถามอะไรหน่อยได้ไหม
พูดได้จริตจริงๆ
ทางเส้นทางนี้มันไปทางไหนหรอฉันจะรู้นะ ว่าฉันจะเดินผ่านตรงนี้ไปได้ไหม
ธรรมดาเธออีดอก
ตายแล้วไม่รู้เรื่องเลยลูก
อะไรไปคะ
แม่ไปพูดก็ไม่รู้เรื่อง
โอ้ยอย่างนี้ต้ององค์หญิงน้อยแล้วไปคะเข้าไป
จริงเหรอ
อย่าดัดจริตนะไปคะ
อย่าติดแม่ลูก
เสด็จแม่ตอแหลไปคะ
ไม่เอาอ่ะกลัว
แหมเลือกด้วยนะ
ไม่ดูสารรูปเลย
กลัว เออ
ทำอะไรอ่ะ
อะไรไปคะ
พี่มิ้น
นี่ ในเรื่องเนี่ยกูเป็นผู้หญิงเป็นแม่เขาคลอดเขาออกมา มันบอกว่าอะไรอะแม่ไม่เข้าใจ
หม่อมฉันก็ไม่รู้เรื่อง
มันทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคืออะไร
มันว่าหม่อมแม่มีกระเปียวไหมคะ
หมายความว่ายังไงแม่ไม่เข้าใจ
หม่อมแม่
ว่ายังไง
ยอมรับกับหม่อมฉันมาเดี๋ยวนี้นะเพคะ
ว่ายังไง
เมื่อตอนเย็นไปยืนเยี่ยวกับมันมาใช่ไหม
พออีโจ้
นี่กูว่านะเมื่อเย็นที่นกฮูกมาลองวู้วู้กูว่าไม่ใช่ของมึงหรอก
กูนี่ทุ่มเท
กูว่าของหม่อมแม่มากกว่าใช่ไหม
กูทุ่มเทเต็มที่เลยนะตั้งแต่นางเจ้ามาเป็นนางโจ๊กเนี่ย
นี่ คุณ เชี่ยถามว่าคุณเห็นผู้ชาย ตัวท้วมๆเดินผ่านไปแถวนี้บ้างหรือเปล่า
ถ้าจะรู้เรื่องนะ
คุณคะเพราะว่าฉันอยากจะถามว่าคุณทั้งสองคนเห็นคนเดินผ่านไปผ่านมาบ้างหรือเปล่า
โอ้ โอ้ อู้อู้อู้
โจมึง
เป็นอะไร
โจมึงจัดการสิกูให้500เลย
อู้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  no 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 หมดแล้ว no หมดแล้ว
ไอ้เหี้ยหัวหรือหมอยวะเนี่ยชิบหาย
นี่ คุณฉันถามว่าเห็นบ้างหรือเปล่า กวนประสาทดีนักอยากจะรู้ว่าถ้าโดนตบขึ้นมาเนี่ยจะพูดบ้างหรือเปล่า
เป็นยังไงล่ะ
เสร็จแม่ มันยังนิ่งอยู่เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไปคะ ถ้าเกิดองค์หญิงมันไม่ยอมพูดเดี๋ยวหม่อมฉันเองไปคะ
อืม
ฉันขอถามเธอสักหนึ่งคำ
อืม
ไม่ทราบว่าเห็นบุรุษแปลกหน้าวิ่งผ่านมาทางนี้หรือไม่
มันไปทางงูนมันไปทางงูน
อีโจเป็นนางเอก